กราบสวัสดี FC ทุกคนครับ วันนี้มาสายนิดนึงเนาะ อ่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้อาจารย์บอกแนวทางฮานอยกันเลยนะครับ ฮานอยวันนี้นะครับ ไหนล่ะ เด่น6ฟัน6รุ่น6ครับฮานอยวันนี้เด่น6ฟัน6คิดว่าจะออกตัวเดิมก็คือ6006นะครับคิดว่าจะออกตัวเดิมก็คือ6006นะครับอ่ะตัวเจาะนะครับ60 67 62 68 69แล้วก็63ฟังอีกครั้งครับ60 67 62 68 69แล้วก็63 3ตัวมี607 608 603 607 608 603อย่าลืมตัด07 08 03เล่นด้วยเม็ดเดียว6006ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้เป็นคลิปสั้นๆอีกแล้วนะครับสวัสดีทุกคนครับ